คริสเตียนช่วยตัวเองบาปไหม โอ้โห แค่เปิดประเด็นคำถามขึ้นมา หลายคนอาจจะร้อง อุ้ย จะพูดเรื่องนี้จริงดิ ก็คงต้องยอมรับกันเลยนะครับว่าคำถามเนี้ยแอบอยู่ในหัวหลายๆคน แต่ไม่กล้าพูดดัง นี่เป็นหนึ่งในคำถามที่คริสเตียนหลายคนอยากรู้ครับ บางคนเก็บเอาไว้ในใจมานาน แต่ไม่ค่อยจะกล้าถามขึ้นมาแบบตรงๆ ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่พูดกันถึงเรื่องนี้ ก็จะมีคนแอบเปิดเข้าไปศึกษาใน Google ตอนดึกอยู่ดี คำตอบที่ได้ก็อาจจะมีความหลากหลายจนดูงงๆ ค้นไปค้นมาก็เผลอไปเข้าเว็บบางเว็บ แทนที่ได้รับคำตอบ กลับได้รับความรู้สึกผิดยิ่งกว่าเดิมอีก แล้วพี่น้องคริสเตียนบางคนก็ชอบใช้วิธีเลี่ยงครับ อย่างเช่นมีน้องคนหนึ่งมาถามพี่เลี้ยงว่า พี่ครับ คริสเตียนช่วยตัวเองบาปไหม พี่เลี้ยงก็ตอบไปแบบโลกสวยสุดๆเลยครับว่า เออ เอาเป็นว่าเรามาอธิษฐานด้วยกันเนาะ คือตอบไม่ตรงคำถามเลยครับ แต่น้องก็ยังงงต่อไปเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องนี้ แบบไม่โลกสวย ไม่วิชาการเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยปละละเลย แล้วมาคุยกันแบบสนุกๆเหมือนเพื่อนคุยกันในร้านหมูกระทะดีไหมครับ แต่รับรองว่าเนื้อหาในวันนี้ อิ่มแบบจุกๆจนลุกไม่ขึ้นแน่นอน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อน พระคัมภีร์พูดตรงๆไหมเรื่องช่วยตัวเอง คำตอบคือไม่ครับ พระคัมภีร์ไม่ได้เขียนตรงๆว่า ห้ามทำหรืออนุญาตให้ทำนะ ไม่ได้มีข้อห้ามแบบประมาณว่า เจ้าจงอย่าจุดๆๆด้วยมือตัวเอง ในพระคัมภีร์ไม่มีอะไรแบบนั้นครับ ไม่มีครับ แต่จะพูดชัดมากในเรื่องใจและความคิด พระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบแปดว่า ส่วนเราบอกพวกท่านว่า ใครมองผู้หญิงด้วยใจกำหนัดในหญิงนั้น คนนั้นได้ล่วงประเวณีในใจของเขากับหญิงนั้นแล้ว อือหือ เป็นไงครับ ชัดพอไหมครับ พระเยซูไม่ได้บอกว่าทำอย่างเดียวที่เป็นบาป แต่การคิดและการมองด้วยความใคร่ ใจของเราก็ตกอยู่ในเขตของบาปเรียบร้อยแล้ว คือถ้าเราช่วยตัวเองเพราะความใคร่ที่เกิดจากจินตนาการเกี่ยวกับใครบางคน หรือดูสื่อลามก มันก็อยู่ในกลุ่มของบาปแบบชัดๆเลยครับ แต่ถ้าเกิดมีใครบอกว่า ผมไม่ได้คิดถึงใครเลยนะ แค่ปลดปล่อยร่างกายเฉยๆอะ อันนี้ผมอยากจะย้อนถามกลับไปนะครับว่า งั้นคุณจะทำเพื่อ คุณกำลังโกหกตัวเองหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่แล้วมันไม่เคยมาแบบว่างเปล่า ใจมันมักจะมีภาพ มีจินตนาการ มีการพึ่งพาหนังโป๊ แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้มันคือบาปทั้งนั้น มันก็เหมือนกับการเปิดตู้เย็นตอนตีหนึ่งนั่นแหละครับ คุณอาจจะบอกตัวเองว่า ฉันก็แค่เปิดดูเฉยๆนะ ไม่มีอะไรหรอก เปิดดูเฉยๆไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ถ้ามีอะไรให้กิน คุณก็คงจะหยิบมาเล็มมาแทะ การกระทำมันมักจะมีเจตนามาพร้อมด้วยกันเสมอครับ แต่ผมก็เข้าใจนะครับ ว่าคริสเตียนไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีความรู้สึก แต่เราอธิษฐานขอให้ชีวิตเราอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าจริงไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะขอว่า ขออนุญาตช่วยตัวเองหน่อยครับ ฟังดูมันทำแม่งทำแม่งชอบกลเนาะ เอาจริงๆแค่รูปประโยค ก็ตอบตัวเองได้แล้วครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่ พระเจ้าสอนให้เราควบคุมตัวเอง ไม่ใช่ให้ความอยากมาควบคุมเรา พระคัมภีร์บอกไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบครับ จงหลีกหนีจากการล่วงประเวณี บาปอย่างอื่นที่มนุษย์ทำนั้นเป็นบาปนอกกาย แต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเอง ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า และท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง ฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด นี่ไม่ใช่ประโยคที่มีแต่ข้อห้ามนู่นนี่นั่นนะครับ แต่เป็นการเตือนว่าร่างกายของเรา มีค่ามากกว่าที่เราคิด มันคือพระวิหารครับ ไม่ใช่ห้องเก็บของ ที่ใครอยากจะใช้ทำอะไรก็ใช้ ผมขอเปรียบเทียบให้ชัดอีกหน่อยนะครับ มันเหมือนคุณได้รถสปอร์ตหรูมาหนึ่งคัน ราคาหลายสิบล้าน แต่คุณกลับเอามันไปวิ่งแท็กซี่ แน่นอนครับมันวิ่งได้ดีเลย แต่มันไม่ใช่สิ่งที่รถคันนั้นถูกสร้างมาเพื่อให้ทำ ร่างกายของเราก็เหมือนกันเลยครับ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสุขชั่วคราวที่จบลงในห้องน้ำ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อสะท้อนพระสิริของพระเจ้า โอเคครับ กลับมาที่คำถามหลัก งั้นทุกครั้งที่เราช่วยตัวเองก็คือบาปใช่ไหม ผมขอตอบตรงๆครับ มันขึ้นอยู่กับอะไรที่พ่วงมาด้วย หนึ่ง ถ้ามันพ่วงมากับภาพลามก นั่นคือบาปแน่นอน สอง ถ้ามันพ่วงมากับความหมกมุ่น ติดจนเลิกไม่ได้ บาป เพราะเราไม่ได้เป็นอิสระจากมันแล้ว สาม ถ้ามันทำให้เราห่างจากพระเจ้า รู้สึกผิด ไม่กล้าอธิษฐาน ไม่กล้าอ่านพระคำ นั่นก็คือผลลัพธ์ของบาป สรุปบาปไม่ได้เริ่มที่มือครับ แต่มันเริ่มที่ใจ และผมก็มีข่าวดีที่อยากจะบอก คือพระเจ้ารู้ดีว่าเราต่อสู้กับอะไรอยู่ พระองค์ไม่ได้รังเกียจเราที่พลาด แต่ทรงอยากช่วยเราให้เป็นอิสระ พระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่งบอกว่า เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เป็นยังไงครับ ฟังแล้วใจชื้นขึ้นไหม ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าฉันแพ้มาหลายรอบแล้ว ขอให้คุณจำสิ่งนี้ไว้นะครับ พระเจ้ารักคุณมากกว่าความล้มเหลวที่คุณทำซ้ำๆ และพระคุณของพระองค์ใหญ่กว่าความผิดพลาดทุกครั้งครับ พระเจ้ารู้ว่าเราพลาด แต่พระองค์ก็ให้โอกาสใหม่เสมอ ทีนี้เราจะทำยังไงดีครับ ให้เราชนะในเรื่องนี้ คำตอบก็คือ หนึ่ง ยอมรับว่าคุณมีปัญหาจริงๆ ไม่ใช่หลอกตัวเอง สอง อธิษฐาน ขอพระเจ้าให้กำลัง เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องที่สู้ด้วยแรงมนุษย์ได้ครับ สาม หนีจากสิ่งล่อใจ อย่าหลอนตัวเองเลยครับ ว่าฉันจะเข้มแข็งท่ามกลางหนัง สิบแปด บวก ไม่ครับ พระคัมภีร์บอกว่าจงหนี ไม่ใช่จงลอง และสี่ หาเพื่อนหรือพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ เพราะบางทีคุณจำเป็นต้องมีใครสักคนที่คุณจะซื่อสัตย์ด้วย การเล่าออกมาแบ่งปันกับเพื่อนคริสเตียนหรือพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ ก็เป็นก้าวสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้คุณได้เป็นอิสระจริงๆ ผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้คิดสักนิดนะครับ คริสเตียนไม่ได้ถูกเรียกให้เป็นคนที่ไม่มีความต้องการ แต่ถูกเรียกให้ใช้ร่างกายและใจ อย่างที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ คำถามที่คุณอาจจะต้องถามตัวเอง ไม่ใช่แค่ช่วยตัวเองบาปไหม แต่อยากให้ถามว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำในตอนนี้ มันนำฉันไปใกล้พระเจ้ามากขึ้น หรือมันดึงฉันออกห่าง ถ้าคุณตอบตรงนี้ได้ คุณก็จะได้คำตอบที่แท้จริงสำหรับชีวิตคุณครับ เพราะร่างกายของคุณไม่ใช่ของไร้ค่า แต่เป็นของที่พระเจ้าซื้อด้วยราคาที่สูงที่สุดแล้ว คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ คริสเตียนถูกเรียกให้ใช้สองมือเพื่อสร้างสิ่งที่มีค่า เพราะมือที่ยกขึ้นนมัสการ มีพลังมากกว่ามือที่ยกขึ้นไปทำอย่างอื่น